สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน TMB-ES-GINNO-RMF นะครับ ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด ที เอ็ม บี Eastspring Global Innovation เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ ตัวย่อนะครับ ที เอ็ม บี อี เอส จินโน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund นะครับ เข้าลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว นโยบายการลงทุนนะครับ กองทุนจะเข้าไปลงทุนในกองทุนของ Nikko เอ เอ็ม ARK Disrupt Innovation Fund นะครับ เป็นกองทุนหลัก ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนะครับ กองทุนนะครับมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นะครับ เนื่องจากกองทุนเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับ มาดูหน้าหุ้นของกองทุนนะครับ ที่ดังๆนะครับ Tesla นะครับของ Elon Musk นะครับ Square นะครับ Roku นะครับ บริการสตรีมมิ่งนะครับ Invitae นะครับ Zillow นะครับ Baidu นะครับ เป็น Search Engine คล้ายๆ Google นะครับ แต่ว่าเป็นของจีนนะครับ Spotify นะครับ เป็นบริการฟังเพลงนะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุน ค่าสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้านะครับ ไม่เรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนหน่วยลงทุน สับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ไม่เรียกเก็บ ส่วนต่างมูลค่าหน่วยลงทุนนะครับ สเปรด ที่เรียกเก็บจากผู้ทำรายการนะครับ จะเก็บเข้ากองทุนนะครับ คิด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเก็บเข้ากองไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เวลาที่มีค่าใช้จ่ายในการซื้อขายหน่วยลงทุนจากกองทุนหลักนะครับ กองทุน TMB-ES-GINNO RMF นะครับ มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นะครับ การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับ ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ หนึ่ง บาท ซื้อครั้งถัดๆไปนะครับ หนึ่ง บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการซื้อนะครับ ไม่เรียกเก็บ ทำการ ไอ พี โอ นะครับ ในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ หนึ่ง บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ ไม่ไม่กำหนด วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T บวกห้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้ตามรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ